ค่ะในลำดับต่อไปเรามาดูตัวอย่างนะคะ การบันทึกบัญชี ปิดบัญชีในสมุดรายวันทั่วไป หก ขั้นตอนนะคะ ในตัวอย่างนี้ครูจะยกตัวอย่างข้อที่ เจ็ดขีดหนึ่ง หน้าที่ สองร้อยห้าสิบหก นะคะ เป็นตัวอย่างในการปิดบัญชี หก ขั้นตอนนะคะะทีนี้เรามาดูโจทย์นะคะ ข้อที่ เจ็ดขีดหนึ่ง นะคะ ต่อไปนี้เป็นงบทดลองของร้านแพรว ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ หนึ่ง อันนี้คือวันที่ปิดบัญชีนะคะ สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ หนึ่ง วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม แล้วก็กิจการให้งบทดลองมาหนึ่งงบนะคะ โจทย์ให้งบทดลองมาหนึ่งงบ เราก็จะมาเริ่มการปิดบัญชีในขั้นที่หนึ่งกันเลยนะคะ ทีนี้การปิดบัญชีนะคะ พศเดือนเราก็จะใส่ตามที่โจทย์บอกค่ะ วันที่ปิดคือ สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ หนึ่ง เดือนธันวาคมวันที่ สามสิบเอ็ด เพราะปิดวันนี้นะคะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ เราจะทำการเดบิตด้วย ต้นทุนขาย เครดิตด้วย สินค้าคงเหลือต้นงวด ซื้อสินค้า และค่าขนส่งเข้า คำอธิบายรายการ ปิดบัญชีสินค้าคงเหลือต้นงวด ซื้อสินค้า และค่าขนส่งเข้าเข้าบัญชีต้นทุนขายนะคะ เราก็มาดูสินค้าคงเหลือต้นงวด สินค้าคงเหลือต้นงวดไปดูที่งบทดลองค่ะ บันทึกไว้เท่าไหร่ เราเอายอดนั้นมาได้เลย สามหมื่น บาท ในสมุดรายวันบันทึกอยู่เครดิต ตัวเลขก็ต้องใส่ทางด้านเครดิต สามหมื่น บาท ซื้อสินค้าค่ะ ซื้อสินค้า ในงบทดลองมี หนึ่งแสนสองหมื่น บาท เราก็มาปิดที่รายวัน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท เช่นกัน ต่อไปค่าขนส่งเข้านะคะ ค่าขนส่งเข้าในงบทดลองนะคะ สี่พัน บาท เราก็เอามาใส่เลย สี่พัน บาท จากนั้นหนูรวมทางด้านเครดิต สามตัวนี้จับบวกกัน ยอดออกทางด้านเครดิตเดบิต ต้นทุนขายคือ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน บาท ในชื่อบัญชีต้นทุนขายนะคะ จากนั้นหยิบปากกาแดงมาเลยค่ะ มาตีเส้น การตีเส้นคั่นรายการเราจะตีแค่ช่องคั่นรายการเท่านั้นนะคะ ต่อไปขั้นที่สองค่ะ ขั้นที่สองเป็นการปิดบัญชีนะคะ ขั้นที่สองจะเป็นการปิดบัญชี ส่งสินค้าคงเหลือปลายงวดนะคะ ส่งคืนสินค้าและส่วนลดรับเข้าบัญชีต้นทุนขาย เพราะนั้นรายการนี้เดบิตด้วย สินค้าคงเหลือปลายงวด เดบิตด้วย ส่งคืนสินค้า เดบิตด้วย ส่วนลดรับ และเครดิตด้วย ต้นทุนขาย อธิบายรายการ ปิดบัญชีสินค้าคงเหลือปลายงวด ส่งคืนสินค้าและส่วนลดรับเข้าบัญชีต้นทุนขาย ตัวสินค้าคงเหลือปลายงวดตัวนี้ เอามาจาก เอามาจากหมายเหตุ ที่โจทย์ให้เพิ่มมาที่ด้านล่างนะคะ บันทึกไว้เท่าให้ตัวเลขมาเท่าไหร่ เราก็บันทึกเท่านั้น ส่งคืนสินค้ามาจากในงบทดลอง ตัวอย่างนี้ไม่มีนะคะ ให้ใส่เป็น x ไว้สองตัว ต่อมาส่วนลดรับดูในงบทดลองค่ะ ให้ยอดมา สองพัน นะคะ ในรายวันบันทึกอยู่เดบิต ตัวเลขก็ต้องเอาไปใส่ทางด้านเดบิต สองพัน จากนั้นรวมทางด้านเดบิตค่ะ สามหมื่นสี่พัน บวก สองพัน จะได้ต้นทุนขายที่ สามหมื่นหกพัน ต่อไป ต่อไปขั้นที่สามนะคะ ขั้นที่สามจะเป็นการ ขั้นที่สามจะเป็นการปิดบัญชีในส่วนของรายได้จากการขายสินค้าและรายได้อื่นๆเข้าบัญชีกำไรขาดทุนนะคะ ข้อนี้เดบิตขั้นนี้เดบิตด้วยขายสินค้า รายได้อื่นๆข้อนี้ไม่มี เพราะฉะนั้นเครดิตด้วยกำไรขาดทุน อธิบายรายการ ปิดขายสินค้าเข้ากำไรขาดทุน หนูก็ไปดูขายสินค้าในงบทดลอง มีเท่าไหร่บันทึกเท่านั้นนะคะ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท บันทึกทั้งเดบิตและเครดิตด้วยยอดเดียวกัน นะคะ ต่อมา ขั้นที่สี่ค่ะ ขั้นที่สี่จะเป็นการบันทึก การปิดบัญชีนะคะ ต้นทุนขายรับคืนสินค้าส่วนลดจ่ายและค่าใช้จ่ายต่างๆเข้าบัญชีกำไรขาดทุน เพราะฉะนั้นขั้นที่สี่เดบิตด้วยกำไรขาดทุนนะคะ เครดิตด้วยต้นทุนขายนะคะ เครดิตด้วยรับคืนสินค้าและส่วนลดจ่าย เครดิตด้วยค่าโฆษณา เครดิตด้วยเงินเดือนพนักงานขาย และเครดิตด้วยค่าน้ำค่าไฟ ตัวสุดท้ายคือดอกเบี้ยจ่าย ซึ่งค่าใช้จ่ายตรงนี้เอามาจากในงบทดลองนะคะ เอาที่เหลือในงบทดลองมา โดยไม่รวมกับค่าขนส่งเข้านะคะ ค่าใช้จ่ายตรงนี้ ส่วนรับคืนและส่วนลดจ่ายตรงนี้คือ หมวดสี่นะคะ ตรงนี้ จากนั้นตัวเลขค่ะ เราจะมาใส่ตัวเลขกัน ต้นทุนขายนี้นะคะ ให้นักศึกษาเอาต้นทุนขายในขั้นที่หนึ่งกับขั้นที่สอง ต้นทุนขายขั้นที่หนึ่งกับต้นทุนขายขั้นที่สอง ตัวนี้ เอาสองตัวนี้มาลบกัน เพราะฉะนั้นต้นทุนขายของขั้นที่สี่จะคำนวณได้จาก หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน ลบ สามหมื่นหกพัน บันทึกบัญชีที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน นะคะ รับคืนสินค้าไปดูในงบทดลองค่ะ ยอดคือ ห้าพัน นะคะ ค่าโฆษณาดูในงบทดลองค่ะ เก้าพัน นะคะ ยอดคือ เก้าพัน เงินเดือนพนักงานขายดูในงบทดลองค่ะ สามหมื่นเจ็ดพัน ค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าไฟดูในงบทดลองค่ะ สองพันสี่ร้อย และตัวสุดท้ายดอกเบี้ยจ่าย หกร้อย จากนั้นให้หนูรวมทางด้านเครดิตทุกตัว เพื่อที่จะเอายอดไปใส่ชื่อบัญชีกำไรขาดทุน ซึ่งข้อนี้บวกกันมาแล้วนะคะ จะได้กำไรขาดทุนอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท คำอธิบายรายการ ปิดบัญชีต้นทุนขาย รับคืนสินค้า และส่วนลดจ่าย ค่าใช้จ่ายอื่นๆเข้าบัญชีกำไรขาดทุน ต่อไปเราจะมาดูขั้นที่ห้า ขั้นที่ห้าเป็นการโอนปิดบัญชีกำไรขาดทุนเข้าบัญชีทุน ซึ่งขั้นนี้นักศึกษาจะต้องเลือกปฏิบัติค่ะ โดยให้พิจารณาว่ากำไรขาดทุนนะคะ ในขั้นที่สามกับกำไรขาดทุนในขั้นที่สี่นะคะ สองขั้นนี้ขั้นไหนมากกว่ากัน ถ้าขั้นที่สามมากกว่าขั้นที่สี่จะเดบิตด้วยกำไรขาดทุนนะคะ จะเดบิตด้วยกำไรขาดทุน แต่ถ้าขั้นที่สามกำไรขาดทุนในขั้นที่สามน้อยกว่าขั้นที่สี่เราจะเดบิตด้วยทุนนะคะ แต่ข้อนี้ขั้นที่สามน้อยมากกว่าขั้นที่สี่จึงเดบิตด้วยกำไรขาดทุนและเครดิตด้วยบัญชีทุน ทุนในที่นี้เป็นทุนของใครไปดูในงบทดลองค่ะ เอาชื่อมาอย่างเดียวนะคะ ทุนนางแพรวนะคะ คำอธิบายรายการ โอนปิดบัญชีกำไรขาดทุนเข้าบัญชีทุน โดยข้อนี้นะคะการคำนวณให้นักศึกษาไปดูที่กำไรขาดทุนในขั้นที่สามกำไรขาดทุนในขั้นที่สามกับกำไรขาดทุนในขั้นที่สี่กำไรขาดทุนในขั้นที่สามมียอดอยู่ที่สองละสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันส่วนกำไรขาดทุนในขั้นที่สี่มียอดอยู่ที่หนึ่งแสนแปดหมื่นจับกำไรขาดทุนทั้งสองขั้นมาลบกันนะคะ เพราะนั้นยอดกำยอดข้อนี้จะบันทึกที่ สามหมื่นห้าพัน นะคะ ต่อไปขั้นที่หก ขั้นที่หกจะเป็นการบันทึกบัญชี การปิดบัญชีถอนใช้ส่วนตัว ขั้นนี้จะปิดหรือไม่ปิดให้นักศึกษาดูที่งบทดลอง ถ้างบทดลองมีบัญชีถอนใช้ส่วนตัว เราก็จะปิดบัญชีถอนใช้ส่วนตัว โดยการเดบิตด้วยทุน โจทย์ข้อนี้ทุนชื่อนางสาวแพรวนะคะ จึงเดบิตด้วยทุนนางสาวแพรวและเครดิตด้วยถอนใช้ส่วนตัว อธิบายรายการปิดถอนใช้ส่วนตัวเข้าบัญชีทุนนะคะ ตัวเลขที่ใช้บันทึกบัญชีถอนใช้ส่วนตัวบันทึกไว้เท่าไหร่ ปิดบัญชีก็บันทึกเท่านั้น โจทย์ข้อนี้คือ สองหมื่นหกพัน บาทนะคะ เป็นอันจบค่ะ การบันทึกบัญชี ปิดบัญชี หก ขั้นตอนนะคะ เราจะทำกันแบบนี้ อันนี้คือการบัญชีปิดบัญชี หก ขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวนักศึกษาลองทำแบบฝึกหัดทบทวนดูนะคะ วันนี้ไว้แค่นี้ค่ะ